ทะทรงเป็นผู้ให้ไทยทั้งหล้า ตะการทาศิลปาชีพประทีปศิลป์ น้ำพระทัยแผ่ไกลในแดนดิน ชุบชีวินผองชนพ้นทุกภัย เฉลิมพระชนพระราชชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งพวงน้อมนบบรรจบสมัย 12 สิงหามิ่งมงคลชนชาวไทย ถวายพระพรพระแม่ไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายวัชรพันธ์สมพงศ์ผู้อำนวยการเขตธนาคารออมสินเขตตรัง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างในสังกัดธนาคารออมสินเขตตรัง